ก็มันไม่จับคู่แล้วมันมาตีก่อนก็ได้มันก็บินเรื่องไปราวมันก็มีเหตุผล
เป็นเรื่องเวลาแล้ว
มี overlay มี overlay
เดี๋ยว
ก็เหมือนที่ Triple X แทงโฮปอยู่ร้านแดงอะที่ว่าไม่จับคู่ก่อนอะแทง
อันนั้นโดนบำเพ็ญนะอันนั้นถ้าไปแจ้งโดนบำเพ็ญ
โฮปอะไปแจ้ง
แต่เราไม่แจ้ง
เราจะเล่นเราไม่แจ้งทำไม
ได้ยิงแม่งอะที่เรเบลบอกว่าเอ้ยเอ็งตีก่อนจับคู่เหรอได้แพ้ป่ะแล้วก็ยิงเผานาโนแม่งให้แม่งร้อนอะ
ไม่ค่อยเหมือน
จับปืนน้อยได้แหละไม่ใช่อะไรหรอก
โอ้ยกูโดนแทงเพื่อน
พี่ปืนแทงแล้ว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 ยิงก่อนยิงนาโนก่อน
มึงถ่ายควยอะไรสัตว์
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ล่างเบลล่าง
มันแก๊งมันแก๊งมันแก๊งมันไอหวังแก๊งมันแก๊งมันแค่ถอดเกาะ
พี่ปืนลงโกแล้วเหรอ
เฮียเดี๋ยวโอเคจบไอ้ที่นี้ต่อ
ครับอันนี้แทงทำไมเหรอครับพี่
เสี่ยวพุ่งตรงเลย
มันก็มีเรื่องมีราวมันก็มีเหตุผลนะ
มีเรื่องอะไรเหรอครับ
แล้วมึงชุบทำไมอ่ะ
ไม่ทำไมเหรอครับผมแค่อยากรู้ว่ามีเรื่องอะไรเหรอ
เลยเฮียผมไปรู้ละ
มันมีเรื่องอะไรเหรอครับ
มันก็มีเรื่องอยู่แล้วแหละกูมี
เรื่องอะไรครับพี่
เอางี้ไปสภาเวลาเดี๋ยวมีเรื่อง
มีเรื่องอะไรเหรอครับ
ไปสภาเลยป่ะล่ะมีเรื่อง
อันนี้
มีเรื่อง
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 อะไรครับ
อ่ะฮะอะไรนะ
มีเรื่องอะไรครับพี่
มีเรื่องอะไรอ่ะ
มึงพูดว่า
อะไรนะไอ้ดาวบอก
มึงพูดว่าอะไรนะมึงพูดว่าอะไรนะ
ว่าอะไรนะ
แล้วอะไรเป็นไร
ว่าอะไรนะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
ว่าอะไร
เป็นไร
รับไม่ได้เป็นไร
มึงพูดว่าอะไรนะไอ้สัตว์
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะไอ้สัตว์เป็นไรอ่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอครับพี่
ปากเสียงไหนเด็กขี้อ่ะ
มึงถามเพื่อนเด็กเป็นไรอ่ะเป็นไร
รับไม่ได้
ถามเพื่อนเด็ก
คุยอะไรเฮีย
มึงเอามันขึ้นมาดิไอ้ดำมันขึ้นมาดิมันเข้ามาดูดิเอาขึ้นมาดิกันร้านเป็นไรอ่ะเอาดิมีเปล่ามีเสียงกูบอกแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันง่ายมันติดง่าย
ร้านเฮียอะไรสัตว์ปัญญาอ่อนจากของกิ๊กก๊อกไอ้ควาย
ชนะร้านแล้วไงวะน้อง
ไอ้หัวฟ้านี่ใครอะมึงบอกมันถือกล้องมาเลย
แทงทำไมอ่ะ
แต่ป่ะ
อ๋ออยากแทงก็แทงครับพี่แทงเลยครับแทงเลยครับ
เอาอย่างงี้มึงอย่างงี้มึงเดี๋ยวมึงก็ท้าทายดิแทงเลยแทงเลย
แจ้งอะไรครับแจ้งอะไรแจ้งอะไรครับแจ้งอะไร
ไอ้เหี้ย
ควายเอาเรื่องราวมาเกี่ยวเฉยเลยควาย
เกี่ยวอะไรอ่ะเกี่ยวอะไรครับ
เดี๋ยวกูจบโอเคเสร็จ
ไม่มึงอะควายอะ
พูดได้ไงพูดได้ไงพูดทำไมวะมึงเหี้ยอะไรวะ
เอาปะล่ะ
เล่นปะล่ะ
เล่นปะล่ะเล่นปะล่ะเล่นไหมล่ะเล่นไหมล่ะเล่นไหมล่ะกูถามว่าเล่นไหมล่ะกูถามว่าเล่นไหมกล้าหรือเปล่ากล้าเปล่า
รั่วไหมครับวันนี้
มึงอะรั่วเปล่าสัตว์รั่วควายอะไรสัตว์
รั่วคุยอะไรรั่วคุยอะไรตลกเหรอไอ้เหี้ย
ที่กูเพื่อนเล่น
ไอ้หัวฟ้ามึงถือกล้องคนหนึ่งดิถือฟ้าหัวฟ้าหัวฟ้ามึงถือกล้องดิ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกู4-5 ลิติดก็ได้เหี้ยของกูเหลือๆไอ้ควายของกูเหลือๆไอ้เหี้ยเสี่ยว4-5 ลิติดก็ได้ไอ้สัตว์
ไอ้หวังมันชุบมันขึ้นมาดิมันปั่นง่ายไอ้เฮียโตโน่อะ ปั่นง่ายเนี่ยมันหลุดมาเยอะแยะแล้ว
ตัวไหนตัวไหนวะ
หลุดไอ้โตโน่มาแล้วก็ที่เหลือไอ้ถือกล้องคนหนึ่งถือกล้องคนหนึ่ง
ชุบมันได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโตโน่
ควายด่าพวกกูรั่วมึงอะตัวรั่วเลยเหี้ยเตี่ยวไอ้สัตว์
หลังชุบข้างหลังข้างหลังนี่มันชุบนี้ข้างหลังข้างหลัง
ไม่ได้ผมไอ้ดีใหม่
ไอ้มึงเอาเดี๋ยวมึง
ดักแข่งกันดักแข่งกัน
เอาไปชุบข้างหลังเนี่ยตรงนี้มันคนเยอะเดี๋ยวไปแทงโดนมั่วเดี๋ยวมันนี่อีก ดึงหลังหลังหลังไอ้เหี้ยเอาแม่งตัวเดียวไอ้แม่งร้อนไอ้เหี้ยตัวเหี้ยน่ะ
มึงพูดว่าไงนะแพ้ร้านแล้วร้อนเหรอมึงพูดอย่างนี้เหรอฮะไอ้โตโน่ ฮะมึงพูดดิมึงพูดดิ มึงพูดดิไอ้สัตว์มึงพูดเหมือนเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งทำไมไอ้สัตว์
ไม่พูดอะไอ้สัตว์ไม่พูดอะ
พูดเหมือนเมื่อกี้
ไม่พูดอะไอ้สัตว์มึงไม่พูดอะจบนี่เดี๋ยวมึงโดนกูต่อไอ้สัตว์มึงจบ LK มึงโดน
พูดดิมึงก็พูดดิไอ้สัตว์แพ้ร้านร้อนควยอะไรสัตว์
ครับ ครับ
เหี้ยยังโง่
ปากเป็นเหี้ยอะไร
ครับ
ไอ้ควยแพ้ร้านร้อนเหี้ยอะไรสัตว์
ครับ
มึงเอ๋อป่ะ
คุยอะไรเหี้ยเหี้ยกาก
ครับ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 คุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยเอ๋อไอ้เหี้ยเสี่ยว
ชนะร้านละคุยอะไรชนะร้านละคุยอะไร สมัยบ้าสมัยบ้า
มึงพูดทำไมวะชนะร้านควยอะไรสัตว์กูจะซื้อกับมึงอ่ะไอ้เหี้ยเรื่องกูซื้อได้กูซื้อได้ตลอดไอ้เหี้ยวิเลตร้อยครับกูซื้อกับผู้เลือกกับพวกมึงอ่ะแก๊งโง่ๆมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ครับผม
ครับควยอะไร
ครับ
ก่อนเลยมันด่าเราด้วย ซื้อได้เราเรื่อง
ครับครับ
รั่วคุยอะไรมึงตัวรั่วเลยไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขยะ
ควยทำตัวทุเรศทำตัวทุเรศไอ้สัตว์แล้วบอกกูว่าแพ้ร้านแล้วร้องไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะมึงท้ากูดิมึงท้ากูสิว่าให้เป็นสภาให้ไปส่งเรื่องสภามึงพูดสิ มึงพูดไอ้เหี้ยมึงพูดสิกูขอคำพูดจากมึงสักคำว่าให้กูไปสภาเนี่ยมึงท้ากูสักทีอ่ะ กูจะไปแล้วกูจะส่งเรื่องให้ดูด้วย
มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งเห็นไหมนะมาอีกหนึ่ง
มึงเด้งแทนป่ะมึงอย่าทำมันอย่าทำมัน มึงอย่าทำมันดิเพื่อนมึงบอกว่าพวกกูแพ้ร้านแล้วร้อนควยอะไรมึงว่าพวกมึงเป็นไรวะ พวกมึงเป็นอะไรกับกูป่ะ
เคลียร์แบ็คตัวไหน
เอาไอ้เหี้ยโตโน่บอกกูไงสัตว์ มันบอกกูร้อนบอกร้านแพ้ร้านร้อนควยอะไรไอ้เหี้ย
หรอแบ็คมึงเด้งเปล่าแบ็คมึงกูตบ
คำพูดของพวกมึงเหรอนี่คือคำพูดของพวกมึงเหรอ
กูสุสุรานไอ้เหี้ยเดินเดียวไอ้เหี้ย
คิดว่าพวกกูซื้อเรื่องมึงไม่ได้เหรอ ฮะ มึงว่ากูซื้อเรื่องมึงไม่ได้เหรอ มึงท้ากูสิ
มึงไปเรียก
มึงท้ากู
ทำไมคนในแก๊งมึงปากดีจังวะกูถามจริงเลยนะ
ไอ้คิมมึงไปเรียกดิวมาคุยมา
คนพูดเมื่อกี้
รอแบ็คไหนจะช่วยมึงมาแบ็คไหนจะช่วยมึงมาแบ็คพอแบ็คพอมึงกูตบมาหมดแล้วไงไอ้ควายแบ็ค
ไม่เคยมีใครเด้งสักคนไอ้เหี้ยมีแต่มึงไอ้เหี้ยเหี้ยมึงใครไว้สัตว์เหี้ยกระจอก
คำพูดน้องมึงอ่ะไม่สวยไอ้คินไอ้เหี้ยแก๊งมึงอ่ะไอ้สัตว์ ทุเรศ
ตบแล้วตบต่อเหมือนเดิมครับ
ทุเรศอะไรมึงเอามันขึ้นมาคุยกับกูดิแพ้ร้านแล้วร้อนควยอะไรกูขอคำนี้เลย
แบ็คมึงวะเด็กแบ็คมึงวะเอ้ยเด็กแบ็คมึงวะ
มึงถือกล้องคนหนึ่งดิไอ้เหี้ยแพ้ร้านแล้วร้องควยอะไรมึงให้มันคุยกับกูดิ
หน่อยเคียวดีเด็กแบ็คมึงไงเคียวดี
ไอ้เหี้ยรถน่ะใช่วะ
มันพูดได้ไงแพ้ร้านแล้วร้องอ่ะไอ้เหี้ย มึงเอามันขึ้นมาดิ
ไม่ต้องเดิน
มึงเรียกมาคุยดิ
ครับพูดอะไรก็ยอมรับดิครับ
มึงสั่งการมันได้ป่ะไอ้คินมีปัญญาสั่งการคนในแก๊งมึงป่ะ กูถามว่ามันพูดทำไมว่าแพ้ร้านแล้วร้องอ่ะ มันพูดได้ไง
พี่กูถามมึงก็ตอบเด
มึงให้มันพูดดิ
เขาไม่ได้ถามผมหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
ถามมึงอะไอ้ควายเขาถามมึงมึงตัวพูดไม่ใช่หรอไอ้สัตว์มึงตัวพูดไม่ใช่หรอ
ไอ้คินมึงก็ถามมาดิ
มึงตัวพูดหรือเปล่าไอ้สัตว์ แล้วมึงตัวพูดเปล่า
เพิ่งมาพี่
อ้าวก็น้องมึงบอกว่ากูอ่ะแพ้ร้านแล้วร้อง ยิงทำไมยิงทำไมเลื้อนหรือเปล่า มันพูดบอกเลื้อนหรือไม่พูดวะเติมไข่ปะ
ผมไม่ได้พูดนะครับ
อ๋อไม่ได้พูดแต่ว่าที่มึงพูดว่าอะไรแพ้ร้านแล้วร้องมึงพูดปะ
ผมถามว่าอันนี้แทงทำไมล่ะ
มึงบอกแพ้ร้านแล้วร้อนหรอมึงพูด มึงจะไม่พูดอะไร
มั่วหรือเปล่าครับอันนี้มั่วหรือเปล่าครับ
มั่วควยอะไรไอ้สัตว์
มึงก็พูดอยู่
พูดดีๆก็ได้มั้งครับพูดดีๆก็ได้มั้งครับ
อ่ะคินมึงถามดิแพ้ร้านแล้วร้องอ่ะ
ต้องพูดดีๆกับแก๊งมึง
น้ำเสียงก็รู้ว่าคน
ใหญ่มืออยู่ครับแบ็คไปแกตีหน่อยไปแกตีหน่อย แกฟันตีหน่อยไปมึงอ่ะ
เป็นใครวะพี่กูต้องพูดดีด้วยไอ้น้อง
ไปแกตีไปแกตี
กูกระทืบพวกมึงกี่ทีแล้วไอ้สัตว์
อันนี้กูบอกให้ชุบป่ะ
ใครบอกมึงชุบอ่ะไอ้เหี้ย
กูคุยกับพวกมึงยังไม่จบเลยไอ้เหี้ยให้หมอมันเอาไปดิ
เหรอครับพี่ปีสี่มาปกป้องน้องเหรอครับเนี่ยเหรอ เหรอพี่ปีสี่
อ้าวมึงชุบมันมาถามให้คำตอบกูได้ว่าแพ้แล้วร้องเหี้ยอะไรให้มาคุยกับกูดิ
ไงมั่ง
กูขอคำตอบ
ไอ้เหี้ยเขาไม่มีปากหรอเขาไม่มีปากหรอ
อันนี้หลุดซอฟ
ไอ้เหี้ยนี่
ข้ามบุหรี่มึงข้ามบุหรี่เดี๋ยวกู
พอเริ่มถือโทรศัพท์เริ่มปากเสียง
มาดเยอะไอ้สัตว์มาดเยอะไอ้เหี้ย
ใช่พี่ปีสี่อย่าพูดแบบนี้ใช่ไหมครับพี่
กูต้องกลัวใครไหมวะกูต้องกลัวไหม
กับพี่เมธเดี๋ยวมึงเจอกู
เหี้ยกูต้องกลัวไหมนะพวกมึงกูต้องกลัวไหม
ไอ้โตโน่มึงพูดได้ไงว่าพวกกูแทงทำไมร้อนร้อนเหรอแพ้ร้านแล้วร้อนเหรอมึงพูดทำไม
ผมไม่ได้พูดคำว่าร้อน
ไม่ได้พูด
อ่ะแล้วมึงบอกร้องเหรอมึงพูดว่าอะไร
จะฟังหรือว่าจะพูดครับ
ไม่มึงพูดไม่กูคุยกับมึงอยู่เนี่ยกูถามว่ามึงพูดว่าแพ้ร้านแล้วแทงทำไมแล้วแพ้ร้านแล้วร้อง กูว่ากูหูดีนะ
ผมไม่ได้พูดคำนั้นนะพี่
อ่ะมึงพูดว่าอะไร
แต่ผมไม่ได้พูดคำนั้นแน่นอนอ่ะ
อ่ะมึงพูดว่าอะไร
ครับเราพูดว่าอะไร
ผมถามว่าแทงทำไมครับ
เฮ้ย
แล้วอะไร
มึงพูดให้ตรงมึงพูดให้ตรงมึงพูดให้ตรง
คุยกับพี่ปื๊ดครับคุยกับพี่ปื๊ดครับคุยกับพี่ปื๊ด
อะไรกูพูดกับพี่กูมึงเป็นอะไร
พี่กูมึงเป็นไร
ก็ผมก็คุยกับพี่ปื๊ดครับทำไม
มันบอกว่าแพ้ร้านแล้วรับไม่ได้เหรอ
เออ
จำได้ละ
ทำไมต้องพูดอย่างเงี้ยแพ้ร้านแล้วรับไม่ได้อ่ะ
ผมไม่น่าใช่พูดคำนั้นครับ
โอ้ยตอแหล
โอ้โหคำพูดไอ้เหี้ยคำพูดไอ้สัตว์ลืมคำพูดตัวเอง
โอ้ตอแหลวันนั้นก็ตอแหลใส่หน้าสภาเหี้ยนี่ตัวตอแหลเลยเหี้ยปากตอแหลตัดเลยตัดเนี่ย
อ่ะคินมึงรับผิดชอบคำพูดน้องมึงได้ปะ
ไอสัตว์มึงพูดนะมึงมั่นใจเหรอว่ามึงไม่ได้พูดอ่ะไอสัตว์ตอแหลไอ้เหี้ย
ไปคุยกับน้องดีๆมาก่อน
มึงรับผิดชอบคำพูดน้องมึงได้ไหม
จ้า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  ไอ้ควายตัวตอแหลไอ้เหี้ยปากตอแหลมึงพูดเองไอ้สัตว์
ก็ผมโดนตอแหลเหมือนกันอะทำไมเหรอครับ
ทำไม
มึงพูดว่าอะไรนะ
เหี้ย
เดี๋ยวจบนี่มึงเจอกูสภา
เฮ้ยมึงมันว่ะเฮ้ยมึงมันว่ะเฮ้ยมึงมันจริงว่ะกูชอบนะ
ดีกว่า
กูบอกแล้วเวลาคุยรี่อ่ะต้องคุยกับไอ้โตโน่มันซื้อง่ายกูชอบมึงว่ะมึงได้ยินป่ะกินมึงได้ยินคำพูดน้องมึงพูดป่ะ
แม่งว่ากูตอแหลเฉย
มึงได้ยินไหม
ยังได้ยินยังคำพูดเมื่อกี้ได้ยิน
มึงได้ยินยังมึงว่าพวกกูก็ตอแหล
เต็มสองหู
สองเรื่องเลยนะสองเรื่องเลย
มึงได้ยินหรือยัง
ซื้อง่ายจัดอ่ะ
ไปเลยนะพี่ปื้มค่อยๆคุยกับพี่ชายเลย
ไม่มึงได้ยินหรือยังที่มันพูดเมื่อกี้มึงได้ยินไหม
กูถามว่าพวกมึงอยากจะฟังไหมอ่ะ
ไม่ต้องกดไอกินนี่กินไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยนี่อ่ะไอ้เหี้ย
มาคุย
ตอแหลไอ้เหี้ย
ผมคุยได้อยู่แล้วมาคุยดิครับ
คุยอะไรมึงทำทรงเป็นควยอะไรฮะทำทรงอะไรเป็นบอสเหรอเป็นบอสเหรอ
ไม่ได้เป็นทรงไม่ได้เป็นบอสครับ
ไอ้เหี้ยตัวตลกไอ้เหี้ย
ทำไมต้องแอกด้วยไม่เข้าใจ
ไม่ได้แอกครับ
เก็บรอบล่าสุดก็เก็บให้แล้ว
ครับ
ขอโทษ
ปากตอแหลบอกคุยได้
เมียกูด่าเลยเฮีย
เสือกด่ากูตอแหลด้วยโอ้ยปื้มเราไม่ได้ต้องด่าผมตอแหลว่ะ
ทำไม
ผมไม่ได้ด่านะครับผมไม่ได้ด่านะเมื่อกี้
สงสัยเสียงควายพูดเมื่อกี้
ไม่
ใครตอแหล
ไม่เขาบอกว่าก็ตอแหลเหมือนกันนี่ก็ตอแหล
ก็บอกว่าโดนตอแหลเหมือนกันแล้วใครตอแหล
ไม่น่าใช่นะครับ
ก็ไม่ได้
ไม่น่าใช่เอาอีกแล้วปากตอแหลอีกแล้วไอ้เหี้ยปากตอแหลแล้วฮาดีกว่ามึงฮาดีกว่าจัดมึงฮาดีกว่ามึงฮาดีกว่าไอ้เหี้ยเสี่ยว
ไม่ฮัลโหลเมื่อกี้ตอนเขาพูดไอ้ LK อยู่ LK น่าจะได้ยินหรือเปล่าครับ LK ฮัลโหลครับ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
มึงแม่งฮาดีว่ะ
ฮัลโหล LK ได้ยินแล้วเหรอ
ฮาดีกว่า
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินแล้วไม่ได้โอ้โห
ไม่ได้ยินนะพี่เสี่ยว
มึงไม่ตลกดีว่ะไอ้เหี้ย
ปากตอแหลที่บ่ายเลยอ่ะ
แม่งฮาจัดเลยว่ะน้อง
ขอศพได้ไหมครับ ถ้าไม่ให้ผมขอให้2 นาทีนะครับ
ได้เอาผมขอต่อดี
ไม่เป็นไรครับหมอเดี๋ยวชุบให้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวชุบ
มึงเลิกตอแหลดิ
เออไอ้เหี้ยปาก
เลิกตอแหลดิ
ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วทำไมต้องว่ากันว่าตอแหลเหมือนกันอ่ะ
ผมไม่ได้ว่าพี่อยู่แล้วตรงเนี้ย
อ่ะแล้วพวกกูอยู่ตรงเนี้ย
แล้วมึงว่าใครอ่ะแล้วพวกกูอยู่แต่ตรงเนี้ยมึงว่าใครอ่ะมึงว่าใครอ่ะ
ว่าไม่ได้ว่า
มึงว่าใครอ่ะ
ได้ยิน
ไอ้สัตว์
อ่ะแล้วพวกกูได้ยินนะมึงว่าใคร
จะฟังหรือจะพูดครับ
แล้วเป็นคุยอะไรกูจะพูดอ่ะก็กูจะพูดอ่ะไอ้สัตว์ก็กูจะพูดอ่ะมึงมีคุยอะไรปะก็กูจะพูดอ่ะมีคุยอะไรปะล่ะก็กูจะพูดอ่ะไอ้สัตว์
ชุบอะไรอีกชุบอะไรอีกชุบอะไรอีก
ก็กูแจ๋วอ่ะก็กูแจ๋วอ่ะ
ตัวพูดมาพูดมาอีก
ไม่แต่
ชุบหมดแล้วหมอไปได้ครับชุบหมดแล้วครับหมอไปได้เลย
แต่กูขอพูดเลยนะหนึ่งนะ
หมดแล้ว
หนึ่งนะ
ไปพวกนี้กด emote ครับ
ครับว่าไงรีไว
บางคนเขากด emote ครับ emote
มันมีเหตุผลเดี๋ยวเล่าให้ฟังถ้าอยากรู้จริงๆเดี๋ยวไปเล่าที่
เรื่องมันไม่หายครับหมอเรื่องมันไม่หายครับ
เ
ได้แต่ต้องเล่าที่สภา
โอเคครับ
ไอ้นี่เป็นเรื่องไอ้นี่เป็นเรื่อง
ก็เดี๋ยวไปเล่ากันที่สภาก็ได้
ชุบดิชุบให้หมดเลย
ก็มันก็บอกว่าชุบมันอยู่นี่นี่
ครับ
เฮียแม่งบอกว่า
ไปตอนไหนครับพี่
สภาเขายังไม่มาก็ตามหาอยู่เนี่ย
ไปเล่นร้านดีกว่าเลย
ไม่พา
เดี๋ยวที่นี่วิ่งหนีต่อ
เฮียมา
แล้วเดี๋ยวไม่ว่าเหรอแพ้ร้านแล้วร้องอ่ะ
ไอ้ที่นี่วิ่งหนีต่อเห็นไหมไอ้ที่นี้เดี๋ยว
ไม่พูดเลยใช่ป่ะ
แพ้ร้านแล้วรับไม่ได้พี่ปื๊ดบอกอย่างนี้
แพ้ร้านแล้วรับไม่ได้แกพูดมาได้ไงวะแกหลุดมาอย่างนี้ได้ไงวะหลุดซอสเลยนะแม่ รับได้อยู่แล้วนาโนแค่กี่ตัวเอง งัดร้านก็ไม่เคยเอาของเลยแล้วนี่
ฮัลโหลครับพี่ปืนไอ้เฮียนี้ไม่ฟังครับบอกให้ชุบอยู่นิ่งๆมันหนีไปสองรอบแล้วครับพี่ปืน พี่เคลียร์หน่อยครับไอ้เนี่ย
ไม่เกี่ยวขอห่างๆได้ไหมครับเดี๋ยวโดนหาซื้อเรื่อง เดี๋ยวคว้าอาวุธผิดโดนหาซื้อเรื่องครับ
อุ้ยพี่รู้ใครก็ทำแบบนั้นไม่มีใครซื้อแล้วหรอก
อ๋อโอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ไม่มีหรอกเนาะ
ใครก็ทำกันเฮีย
กูติดสี่เรื่องละไอ้เฮียนะแต่แก๊งมึงสี่เรื่องนะสี่เรื่องละไอ้เฮียแก๊งมึงนะสี่เรื่องละ
ไอ้เขาทำก็สันดานไพ่แล้วเขาเล่นเลียนอยู่แล้วมาหา
คุยเสร็จแล้วยังครับพี่ผมจะได้ไปเล่นร้านต่อพี่
ไม่ก็ถามอยู่นี่ว่า มาว่ากันทำไมว่าแพ้ร้านแล้วรับไม่ได้อ่ะ
มันแค่ถามเฉยๆ
มันมีเรื่องอื่นมันมีเหตุผลอยู่แล้ว
พี่แทงทำไมก็พอผมถามพี่คนอื่นก็มารู้ว่าผมมัวซั่วหมดเลยเนี่ย
แทงมันก็ต้องมีเหตุผลที่คนเรามันจะไม่มีเหตุผลได้ไงเวลาไปแทง
ผมถึงมาถามเหตุผลพี่ไงครับ
คนเรามันมีเหตุผลเป็นของตัวเองเสมอ
ตอนแรกเรามาถามผมว่าร้านเล่นปืนได้เล่นได้ไหมผมก็บอกว่าเล่นได้คุณถามผมว่าชัวร์ผมก็บอกว่าชัวร์มาก
ครับ
ใช่ก็เล่นได้แล้วไงต่อแล้วทำไมแบบถึงเล่นร้านแล้วมีปัญหาได้เนี่ย
ไม่น่าใช่มีผมก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะพอผมไปถามก็
คือผมแค่อยากรู้ว่าทำไมหลังจากร้านเอแซตอนนั้นแล้วทำไมถึงดีๆแบบอยู่ดีๆมาพูดว่าแบบ แพ้ร้านแล้วร้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ความหมายนะผมว่า
แพ้ร้านแล้วรับ
เรื่องเล่นปืนมันเล่นได้ตั้งแต่สมัยซัมเมอร์ยุคอยุธยาแล้ว
ไม่ได้
ก็ไม่รู้ครับผมไม่ทันยุคนั้นครับผมมาทันยุคนี้ครับ
ก็มาทันยุคตอนที่เขาขอร้องไง
ไม่ใช่แต่คนเราก็ต้องรู้กฎนะครับมาถึง
ครับนี่ไงก็ถึงมาถาม
เขามาขอร้องพวกกูไม่ให้เล่นปืนให้พวกมึงไงควายรู้ตัวไปเด็กเหี้ย
เออเหี้ย
ก็ถึงมาถาม
ตอนที่มึงมาใหม่ๆอ่ะเขามาขอร้องไว้มันต้องเล่นปืน
เขาเดินสะดวกหน่อยเว้ยแก๊งใหม่
เขาขอร้องให้พวกมึงนะเนี่ยเขาขอร้องให้พวกมึงนะเนี่ย
แต่อันนี้มันใช้ไม่ได้นะเว้ยคำที่แบบแต่กูได้ยินเต็มสองหูอะกูว่าไม่รู้กูจะตอแหลแต่บอกว่าใครแต่บอกว่ากูตอแหลหรือเปล่าไม่รู้นะแต่กูได้ยินจริงๆว่า แพ้ร้านแล้วรับไม่ได้เหรอ อันนี้กู ปี๊ดเลยนะ
ไม่เป็นไรมันบอกเราตอแหลพี่แต่คำนี้มันพูดจริง
ใครเป็นคนพูดครับพี่
ไอ้เหี้ยโตโน่นี่ไง
เรื่องตีร้านก่อนนี่มันน่าจะซื้อได้ปะ50 ใบ
ได้ด้วยหนึ่งแล้วก็
มันมีอยู่แล้วเรื่องมันก็มีอยู่แล้วไม่งั้นคนเรามันจะไม่อยู่มันจะไปแทงหรอก
ไอ้เหี้ย
มาประมาณนี้ก่อนอันเนี้ย
ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่สภาก็ได้
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวจะ
ได้เดี๋ยวไปฝากเรื่องไหม
ครับ
นี่จะคุยเหรอ
ฝากเรื่องไม่ได้พี่หวัง
ทำไม
มันฝากเรื่องไม่ได้ถ้าจะคือ
เดี๋ยว
ฝากเรื่องไม่ก็ได้
เอางี้นะครับพี่ถ้าเกิดได้ยินจริงเดี๋ยวไว้ไปคุยกันที่สภา
ไม่แล้ว
จบได้เดี๋ยวก็ได้
แล้วความรู้สึกที่เสียไปอย่างเงี้ยทำยังไงให้ไปไล่แทงเลยปะแบบเองฟาร์มอยู่ก็แทงอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบนี้ปะ
ก็อันนี้ผมยังไม่รู้เลยครับ
ก็เสียความรู้สึกอยู่นี่ไงก็พวกมึงบอกว่ากูแพ้ร้านแล้วรับไม่ได้เนี่ย
แล้วว่าพวกกูตอแหลกู
แพ้ร้านมาตั้งแต่ตี 3แล้วครับกูแพ้มาเรื่อยๆเลยกูก็เล่นของกูไปอย่างนั้นแหละเพราะกูไม่ได้คิดอะไร
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะพี่ผม
ไม่แต่เองมาพูดอย่างนี้ไม่พี่ไม่โอเคไม่พูดถึงจะพูดกับน้องพี่ก็ไม่โอเคแพ้ร้านแล้วรับไม่ได้อะเพราะพี่ก็เป็นคนเล่นอยู่เพราะพี่ก็รับได้เสมอต่อให้พวกเองเล่นโมชงมาเชอะไรพี่ก็ไม่เคยอะไรร้องอะไรเองเลยพอทำไมพี่แค่เล่นปืนทำไมเองแล้วร้านมันก็เล่นได้พี่ก็ไม่เห็น
ผมก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องปืนนะพี่ผมก็เล่นกลับไง
แล้วเองบอกได้ไงว่าแพ้ร้านแล้วรับไม่ได้
ผมมาถามพี่ไงว่าใส่มันมาจากอะไรแล้วก็ผมโดนลุ่มด่าไง
ก็มึงร้อนเนี่ย
ผมไม่ร้อนนะครับ
ไม่ร้อนมึงจะพูดได้ไงมึงจะด่าได้ไง
ผมไม่ได้ด่าใครนะ
อ่ะแพ้ร้านแล้วรับไม่ได้นี่มันไม่ใช่คำด่าเหรอ
ผมไม่ได้ด่าใครนะครับ
อ๋อมัน
ถ้าคำด่ามันต้องอีกแบบนะ
เขาจะหมายความว่าประโยคบอกเล่าเสือกเข้าหูควายอย่างเงี้ยเปล่า
โอ้ยเกิน
พวกผมไม่ได้พูด
ว่าพวกกูตอแหลอีกไอ้เหี้ย
ก็ผมรู้จุดยืนครับ
ไม่นะ
มันไม่เกี่ยวครับรู้จุดยืนไม่รู้จุดยืนแต่คำพูดที่พูดมาเนี่ยที่เดินเตะและทำท่าเท่เนี่ยแล้วพูดหลายอย่างก็ไม่ได้รู้ว่า
งั้นพี่ช่วยเปลี่ยนแปลงท่าเดินผมได้ไหมงั้นอ่ะ
เออ
มันก็เดินแบบนี้ทุกคนรู้แล้ว
เปลี่ยนแปลงท่าเดินไม่ได้แต่เปลี่ยนแปลงสันดานพอได้อยู่ครับ
เอ้ยน้องปี๊ดกู เอางี้ดีกว่าเราก็เล่นกันไปจนกว่าพี่จะมี story เลยก็ได้ครับเพราะมัน story มันทุ่มหนึ่ง
นะกูมีปัญหาคนเดียวเลย
เจอกันแล้วก็แทงกันไปก่อนนะครับจนกว่าสภาเขาจะมาเรียกโอเคไหม
บอสรู้จักเหรอโตโน่ตัวตอแหล KOD
เอาไหม
กูเนี่ยพูดดีสุดใน MKK
เอาแบบนั้นเนาะ
เป็นคนไม่ด่าใครเลย
เรียบร้อยอ่ะจัดการเลย
ต่อเฮีย MKK ไปหลุบโรงพยาบาลเดี๋ยวสัตว์รอยเฮียอะไรเบาเด้
เดี๋ยวสภาก็มาอยู่ดี
แน่สัตว์เดี๋ยวดุเสร็จไม่พอเดี๋ยว1 ทุ่ม
มึงจะไปพักไหมน็อตมึงแต่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมึงจะพักไหมกูจะให้มึงไปพัก
เฮียรอยเฮียอะไร
มึงจะเล่นกับเพื่อน
ของเหลือไอสัตว์ของเหลือไอสัตว์ของเหลือวัดได้
เอามันระดับระบบแก๊งกันแล้วอ่ะไป
ของเหลือวัดได้สัตว์ของเหลือวัดได้กูตีห้าลี่ติดไอสัตว์ไม่ต้องร้องไอสัตว์ไม่ต้องร้องกูตีห้าลี่ติดไอควายไม่ต้องร้องไอสัตว์
เหี้ยกาก
ก็แค่นั้นไอ้เหี้ย
เหี้ยกากมึงไปไหน
ให้หมอไปโรงพยาบาลเลย
กูตีห้าลี่ติดไม่ต้องร้องไอสัตว์ของกูเหลือมีควยแล้วเวลาจะร้องควยอะไร
ไปไหนเหี้ยกากไอ้โว้ย
เมียโดนหาผัว
ก็แค่นั้นเอง
เมียโดนหาผัว
เรื่องอะไรกันเหรอพี่
ก็แค่นั้นเองครับ story มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็ซื้อกันง่ายเวลาจะซื้ออ่ะ
แพ้ร้านรับไม่ได้
ด่ารั่วด้วยด่ารั่วด้วย
แต่เหตุผลนี่ก็คือผมอาจจะมาเปิดมันอยู่แล้วเพราะว่าเราก็มีเรื่องตรงที่ว่าเขาตีก่อนงัดร้านมันก็มีเหตุผลของเราอยู่แล้ว
ของใครนะที่โดน LK ตียังได้เลย เจี๊ยเจี๊ย
มันมาเติมนะมันมาเติมนะนกคุมหลีมาเติมนะ
รถมันหลุดรถมันหลุดผมขับผมขับ ผมขับพี่เปื้อผมขับ
ร้องอะไรของกูกูก็รับตลอดอ่ะ ของกูก็รับให้เห็นอ่ะ ไม่รู้ว่ะ
แล้วก็ค่อยไปโรงพยาบาล
ไม่ต้องไม่ลองรักกันก็ได้ครับเกลียดกันเลยก็ได้ จริงๆนะ เพราะไงผมก็ MKK อยู่แล้ว
นะไทยคานมันวนรอบไอ้ W
บอกว่ากูขับมึงได้ยินไหมเนี่ย ไอ้เฮียที
เอ้รูยิงนาโนกูหน่อยกูไปซ่อม
เป็นไร
ไอ้รูยิงนาโนให้หน่อยทีนึง
ไอ้ปืนอยู่ไหน
กูอยู่หลังไอ้รูอ่ะ รักกันไว้แล้วก็ให้คนอื่นเกลียดเราก็พอครับ ชิว ก็เล่นกันจนกว่าสภาเขาจะมาแค่นั้นเองสภามาก็รับเรื่อง รับเรื่องก็แยกย้ายครับต่างคนต่างแยกย้าย มันเกมทำของมันก็ทำของมาเล่นอยู่แล้วครับมันไม่ได้ทำมาฟาร์มเก็บใส่ตู้ ทำมาแล้วก็มาเล่นแค่นั้นเอง อะไรเยอะครับ
จะร้องไหมเนี่ยจะร้องไหมนะ5 ลิตรติดของกูเดี๋ยวจะร้องไหมนะ
กูมาเล่นเอาสังคมไหมเนี่ย
ของซ่อมนาโนกูเหลือเป็นร้อยชุดเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่มันก็เยอะเกินเยอะเกิน
เหลือได้ไงพี่รู้สั่งเยอะ
จะเหลือได้ไงไอ้เจียวคนเดียวก็2-3 ร้อย
งั้นแบ่งขายผมหน่อยดิพี่เนเวอร์
มาเอาไปเลยให้ฟรีได้ยังได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย ของกูแบบเหลือ
หมอกลับโรงพยาบาลกลับโรงพยาบาลเลยครับหมอ
ได้ค่ะ
เราไปโรงพยาบาลกันดีกว่าเพื่อน
ด่าโรงพยาบาลนะครับ
ตีดำเห็บหมาเข้าจมูกเอ้ย ใจเย็นเดี๋ยวเห็บกระโดดเข้า
ผมทำตาม LK นะผิดตรงไหนนี่
ก็เราจะเป็นที่ให้หมอหน่อยค่ะ
แค่นี้เราก็เล่นกันไปครับ เมืองร้อนอ่ะ เมืองร้อนนะครับไม่ใช่เมืองหิมะ ที่จะได้ใจเย็นไปตลอดเวลา ฮี ฮีฮี
มาอยู่อ่ะ
มึงจะเอาห้องกูไปทำไมล่ะ
เอ้ยกูรถไว้ไหนวะพารถดีกว่า
มาที่
เอ้ยรับกูไม่ได้กูไม่มีรถรถหายไปไหนแล้วไม่รู้
ผมไปรับพี่พี่อยู่ไหนผมอยู่หน้า
อยู่หน้าเลเบลหน้าเลเบล
ผมอยู่ตรงป้ายซัมเมอร์อะพี่
เออมาเราวิ่งมาหน้าเลเบลอะ
สี่พี่เราสี่
ปืนมาขี่สเก็ตบอร์ดหนูไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มีรี่แล้วมีรี่แล้ว กลับที่ไม่ได้ครับเดี๋ยวให้เฮียตีคุยครับ
โตโน่ตัวตอนแหลเคดี
กูบอกแล้วว่าซื้อเรียไปเผาแล้วเนี่ยบอกแล้วซื้อเรื่องกับโตโน่นะซื้อง่าย มันหลุดมาจริงๆนะเว้ยแพ้ร้านเรารับไม่ได้เหรอ
ขนาดเมื่อกี้มันยังพูดไม่ตรงเลยพี่บอกว่าไปรุมด่ามันแล้วมันถึงพูดอ่ะไอ้เหี้ยมันนะพูดมาก่อนเลยกูถึงด่า